กับสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้เฮ Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมวัวแห่งโชคลาภนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยดีฝ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเควันนี้มีงบมาประมาณ300บาทนะจ๊ะเราจะมาเล่นไปต่ำๆกันดีฝ่านะเพราะเล่นบัตรสูงเราไม่กล้าเสี่ยงนะจ๊ะ เปิดหัวมา10หมุนก่อนเลยจ้ะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าพี่วัวเขาจะให้ไหม ไหลต่อนะไหลต่อค่ะโอ้โหโอ้โหมาหน่อยค่ะลูก เฮ้ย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 อีดอก ให้มุยให้มุย เกินปุยเกินปุยวายก็ไม่หล่น โอ้โหเข้าแล้วจ้าทองจ้าโอเคค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ กรี๊ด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 นะคะพี่วัวทำท่าอย่างเท่เลยค่ะ90 บาทนะคะ90 บาทนะคะโอเคจัดปุยค่ะ จัดปุยจ้ามาต่อค่ะโอเค แล้วเรามาเริ่มหมุนกันเลยค่ะ โอเคจัดไปค่ะได้ทองอีกแล้วค่ะก้อนโตจ้ะ โอ้โห สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่อง เจ้เฮ Channel นะคะคือช่อง YouTube นะจ๊ะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนนะคะเวลาอัปเดตคลิปใหม่นะจ๊ะจะได้แจ้งให้ทราบก่อนใครเลยจ้า กรีซมาดูต่อจ้ามาดูต่อ หมุนเองแม่งเลยหมุนเองแม่งเลย เกินปุยมุย อ้อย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  ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะหลายไม้แล้วไม่ให้เนี่ย โอเคเข้าซองเงินค่ะซองเงินค่ะ เข้ามาแต่เข้าน้อยมากเลยอะ ต้องตกก้อนทองเดี๋ยวจังหวะเนี้ย โอ้โห โอเคเข้าไว้สะสมไว้เรื่อยลูก โอ้โห จัดไปจุกๆจ้ะจัดไปจุกๆกันรางวัลก้อนโตก้อนนี้นะจ๊ะจุกๆไปเลยค่ะเข้าทองค่ะเข้าทอง3แถวนะคะ90 บาทค่ะโอเคค่อยยังชั่วจะดีขึ้นค่ะ ค่อยยังชั่วจะดีขึ้นจ้ะไปต่อจ้ะไปลุ้นต่อ โอ้โหได้อีกแล้วจ้ะกรีส ได้น้อยแต่ขอให้ได้นะ60 บาทเก็บน้อยเก็บนี้ไปเรื่อยจ้ะเก็บน้อยเก็บนี้ไปเรื่อยจ้ะ มาต่อมาต่อ สะสมไปเรื่อยโอเคปรับเป็น5 บาทไปเลย ดูซิว่า5 บาทจะให้เราไหม โอ้โหนิดเดียวเอง ให้หน่อยให้หน่อย เฮ้ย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  พี่วัวก็ไม่กระโดดให้ไวก็ไม่ให้เข้าก็ไม่เข้า เกินปุยนะเกินปุยนะ ปกติพี่วัวเขาจะโอเคส้ม3แถว5 บาทนะจ๊ะได้น้อยแต่ยังได้นะ มาดูกันว่ามันจะให้ไหม โอเคจ้าโอเคจ้าเก็บไว้ไอ้เหี้ย แบบนี้ไปด้วยกันไม่ได้แล้วอย่างแบบนี้ไปด้วยกันไม่ได้ไอ้วัว โอเคค่ะเข้าทองค่ะเลิศ เลิศจ้าเลิศจ้าเลิศจ้า90 บาทใช่ไหม101ค่ะมาต่อค่ะรางวัลก็โตโอ้โห150ค่ะจัดไปค่ะโอเค ได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคสะสมไว้ค่ะ
666
โอเคมา ปล่อยให้ได้หน่อย อย่านานเกินปุยอย่านานเกินไป สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับช่อง เจ้เฮ CHANAL นะคะเราจะเอาเกมของค่าย PG มาอัปเดตทุกวันนะสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมไหนนะคะใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะจ๊ะเล่นได้จะเล่นให้นะคะ โอเคค่ะ115 บาทค่ะ โอเค มาต่อ วัวไม่กระโดดให้เลยพี่วัวไม่กระโดดให้เลยวันนี้ กระโดดให้หน่อยสิ โอเคสวยช่ากรีส กรีสอีดอก115 บาทค่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โห มาต่อ โอเคประทัดเขียว1 บาท ไม่นะไม่นะมาต่อสิ โอ้โหกรีดเข้าก้อนทองจ้าเข้าก้อนทองอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหเราไม่ง้อยวัวกระโดดแล้วยาก โอเค150 บาทจ้าเก็บทีนี้นิดนี่สะสมไปเรื่อยจ้าสะสมไปเรื่อยจ้า เล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะจ๊ะ สำหรับท่านใดอยากให้เล่นเกมไหนใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ เราจะมีลิงก์ด้วยนะคะลิงก์ด้วยนะคะคลิกลิงก์ด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดมีเครดิตฟรีมาแจกนะคะคลิกลิงก์ได้เลยนะคะคลิกลิงก์ได้เลย กรีดทองคำเต็มๆจ้าไม้นี้ให้อะไรจ๊ะไม้นี้ให้อะไรจ๊ะไม้นี้ให้อะไรจ๊ะ โอ้โห รางวัล mega แล้วจะขึ้นถึงซูเปอร์ไหมจะขึ้นถึงซูเปอร์ไหมจะขึ้นถึงซูเปอร์ไหม โอ้โห super mega ค่ะ super mega ค่ะ super mega ค่ะเลิศค่ะเลิศค่ะอีดอก กรีด375 บาทนะจ๊ะ โอ้โห เลิศมากแม่ขออีกทีสิ มาไหม อุ้ยแค่นี้ก็พอละไม่โลภดีฝ่าเนาะ ไม่โลภดีฝ่าเนาะวัวไม่กระโดดให้เลยวันเนี้ยบอกแล้วว่าไม่งอพี่วัวละเอาจริง โอเค สวยมาต่อ200 บาทนะคะ200 บาทนะคะแค่นี้พอแล้วค่ะ งบ500เนี่ยจ๊ะเอ้ยไม่ใช่งบประมาณ300กว่านะคะปั้นได้ถึงขนาดนี้นะคะถือว่าโอเคแล้วค่ะได้ค่าขนมแล้วนะคะพบกันอีกทีคลิปหน้าจ้ะบุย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 